ฮัลโหลทุกคนคลิปนี้นะคะจะมาเอ่อ เอ่อ พูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ดู Money Heist จนตอนนี้ครบ ห้า ซีซั่นแล้ว ซีซั่นล่าสุดก็เพิ่งออกไปเมื่อต้นเดือนจบแล้วเหลือหนังเดี่ยวของเบอร์ลิน เป็นซีรีส์ที่รู้สึกว่าเป็นอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งเลยในใจ แต่ว่าไม่เคยได้ทำคลิปสักที เพราะว่าทุกครั้งที่มันมาปุ๊บ เราก็ดูอย่างอินมาก เสร็จปุ๊บเราก็ขี้เกียจแล้วเราก็ผ่านไปนานเราก็เลยแบบเออไม่ต้องก็ได้อะไรเงี้ย แต่อันนี้เออมันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็เลยอยากจะทำหน่อย อาจจะมีเนื้อหา spoil บอกเลย เพราะว่าถ้าไม่ไม่พูดแบบ spoil มันก็ไม่รู้จะยังไง พิมชอบมาก บอกถึงความประทับใจแล้วกัน เออหลายๆเรื่องอะที่มันดังๆอะพี่ก็ไม่รู้สึกว่ามันผูกพันทางด้านตัวละครหรืออะไรมากเท่านี้ แผนเผินทุกอย่างมันฉลาดมันมีการวางนู่นนี่ แล้วก็อาจจะด้วยความความตื่นเต้นมันก็ตื่นเต้นเลย แต่มันยังมีความดราม่าที่แบบ เจ็บปวดใจมากมากๆ โดยเฉพาะอย่างจริงๆอะชอบเบอร์ลินมากเหมือนทุกคนนั่นแหละที่ทุกคนน่าจะชอบเบอร์ลิน แต่ว่าตอนเบอร์ลินตายก็รู้สึกว่าเออมันสมเกียรติมันอะไรอย่างงี้อยู่ไม่ได้ sad มากอะไรเงี้ยเพราะว่าเออมันเหมือนมันจบแล้ว แต่ว่าภาคที่ไนโรบีตายอะสำหรับเนี่ยนี่คือแบบเหี่ยวจำได้ว่าเป็นคนที่ดู Money Heist อะแบบ สองสาม รอบอะแบบดูซ้ำอะไนโรบีตายจบไม่ดูซ้ำเลยทำใจไม่ได้มันมันโหดร้ายเกินไปมันแบบมัน sad มากอะยิ่งตอนที่แบบเข็นศพออกมาเลยเลยอันนี้คือพูดอิงอันเก่านิดนึง แล้วคุณคิดดูว่าพอโตเกียวตายขนาดไหนคือแบบอยู่ไม่สุขแบบโอ้ยเศร้าอะเพราะชอบตัวละครนี้มากภาคสุดท้ายเนี่ยมันเป็นภาคห้าใช่ไหม part สองมันค่อนข้างที่จะต่างจาก part แรกโคตรโคตร part แรกอะมาเป็นหนังสงครามเลยแบบโคตรมันแล้วก็ปิดท้ายแบบดราม่าในเรื่องของโตเกียวไปแถมยังมีการแบบเซียร่าคลอดลูกแบบอะไรอย่างงี้ part สองอะมันอาจจะเหนื่อยกว่าเหมือนหนังคนละเรื่องแบบคนละแนวอะแต่ว่าก็รู้สึกว่าดีอยู่ดีโอ้ยพูดแล้วขนลุกตอนจบอะสวยงามอะคือตอนแรกก็คิดอยู่ว่ามันจะจบยังไงตอนแรกคิดแบบ Professor ตายปะวะหรืออะไรเงี้ยคิดอย่างงี้มาตลอดมันถึงจะจบแต่พอจบอย่างเงี้ยใจนึงตอนแรกเลยนะดูรอบแรกเลยใจนึงรู้สึกว่าเออจบอย่างงี้มันก็อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอดูรอบที่สองรู้สึกว่าอิ่มกว่าเดิมทั้งที่รอบแรกยังรู้สึกว่าแบบ เอออะไรอย่างเงี้ยเพราะเหมือนคนก็คิดว่าโจรมันตายใช่ไหมล่ะจริงๆแล้วแบบทั้งแก๊งก็คือรอดพอมาดูรอบสองรู้สึกว่าเออเนี่ยมันคือแผนที่ฉลาดที่สุดแล้วจริงๆคือผู้ชนะแต่แบบไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็รู้สึกอิ่มใจแบบ เออมันมันจบสวยงามที่สุดแล้วเว้ยอะไรเงี้ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงแบบอินมากกว่าในรอบที่สองที่ดู หลายๆความสัมพันธ์ของตัวละครซึ้งมากโอ้ยทุกอันเลยแบบดีความสัมพันธ์ระหว่างเซียร่ากับ Professor อะไรอย่างเงี้ย โอ้แบบอย่างตอน Professor แบบเดินกลับเข้าไปในอะไรนะธนาคารกลางสเปนรับสายจากตามาโยแล้วบอกว่าแบบโอเคยอมแพ้จะไปโอ้ทุกเยอะแบบขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็ฮาดีจำจำชื่อไม่ได้คนที่เพิ่งมีชื่อเมืองอะอย่างเงี้ยแล้วจะไปจีบอะไรนะลิสบอนอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็ตลกดีแต่จริงๆแล้วอะรู้สึกว่าเริ่มรำคาญเดนเวอร์มาตั้งแต่ภาคที่แล้วตั้งแต่ มาหนักๆก็ภาคที่แล้วแต่ในความรำคาญอะเราเข้าใจเว้ยว่าคือนางมีลูกอะนางก็ไม่ได้อยากมาตรงนี้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วมีเมียมีอะไรอีกอันเนี้ยเข้าใจหมดเลยแต่ว่าก็อดรำคาญไม่ได้อยู่ดีซึ่งในภาคเนี้ยค่อนข้างแบบเยอะแต่แบบตอนที่สุดท้ายแล้วอะก่อนที่นางจะรู้ก่อนที่นางจะเห็นนกกระดาษอะว่าเออมันเป็นแผนทุกคนยังไม่ตายแล้วนางแบบร้องว่าโอ๊ย ใจแตกสลายแบบสงสารมากอีกฉากที่ประทับใจและขนลุกมากค่อนข้างจะปูตั้งแต่ภาคแรกๆแล้วป่ะว่าเบอร์ลินอะออกมาจากคุกเราก็ยังสงสัยอยู่ตลอดว่ามักจะแสดงให้เราเห็นว่าเบอร์ลินอะเก่งนักหนาโหดแบบเบอร์ลินเป็นแบบหล่อมากจริงแบบโคตรเท่เลยอะไรเงี้ยแล้วไปติดคุกมาได้ยังไงก็โดนจับได้หรอสุดท้ายก็เป็นโจรกระจอกหรอแต่พอมาเฉลยว่าโหตอนที่แบบเบอร์ลินเห็นลูกตัวเองกับแฟนตัวเองโอ้โหปวดร้าวอะแล้วแถมแบบไปคุยกับลูกสุดท้ายก็ยอมให้ลูกอะแม้ตัวเองจะเจ็บอยู่ดีแล้วแบบติดคุกเพราะว่าแบบทำลายข้าวของคือแบบ โอ้ my god ทุกอย่างมันแบบมันดีมากอะคิดได้ไงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า เบอร์ลินอะเป็นตัวละครที่แบบมันเท่มากจริงๆนะคือนอกจากมันจะหล่อมันจะอะไรอย่างงี้มากแล้วแต่แบบมันมีซีนนึงที่พูดกับใครวะพูดกับลูกมั้งแล้วแบบเหมือนนางโกรธดูน่ากลัวมากดูน่ากลัวแบบคนนี้แบบฆ่าคนได้แบบเล่นดีมากๆอะอย่างตอนตอนที่เซอร์ไพรส์ตอนแรกอะเราก็สงสัยแหละว่าเออสองคนเนี้ยทั้งลูกแล้วก็แฟนของเบอร์ลินอะชื่อชื่ออะไรนะทาเทียนาเขาจะมีบทบาทอะไรในเรื่องนี้ไหมจริงๆสงสัยมาตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนที่จะเล่าเรื่องลูกเบอร์ลินแล้วอะเพราะว่าเราก็จะเห็นทาเทียนาโผล่มาใช่ปะ แต่ก็เห็นเล่ามานานแล้วไม่มาสักทีก็เลยคิดว่าเขาคงแค่ต้องการจะเล่าเรื่องเบอร์ลินเฉยๆก็เลยไม่ไม่ได้นึกถึงอะ จริงๆนะเราเป็นคนหนึ่งที่ติดกับตรงนี้อะสุดท้ายแล้วว่าคนที่มาขโมยทองแก๊งที่มาขโมยทองอะถอดหน้ากากมาเราช็อกเว้ยแล้วก็แบบเฮ้ยมันมีรถตำรวจเข้ามาใส่หน้ากากเราแอบสงสัยแต่เราก็ไม่คิดอะไรแล้วพอเริ่มถอดหน้ากากจากแบบตัวละครที่ไม่รู้จักอะเป็นตัวละครโนเนมอะไรเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกแปลกแล้วว่าทำไมมันต้องมีซีนที่เน้นการถอดหน้ากากแบบนี้แล้วก็ทำให้เราสังเกตเห็นชัดว่าเออมันใส่หน้ากากกันนี่หว่ามันใส่ทำไมถ้ามันเป็นตำรวจอะไรแบบเนี้ยจนแบบอ๋อโอเคเซียร่าไปหาทองอะแล้วก็ไปอะไรนะแบบสำนักงานที่ดินหรอหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ไปหาจนเจอไปที่บ้านหลังนั้นจริงๆมันก็อาจจะง่ายๆอย่างนั้นก็ได้หรือว่าจริงๆคือหนังแค่ไม่ได้โชว์ให้เห็นว่าให้เราเห็นว่ามันง่ายมันอาจจะยากแต่เราก็แอบรู้สึกนิดนึงว่า อืมมันก็ราบรื่น แบบนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็โอเคมันมันตอนสุดท้ายแล้วเนาะอ๋อแล้วก็พูดแล้วขนลุกอีกแล้วตอนสุดท้ายท้ายสุดเลยที่อยู่ที่โกดังลีโอกับที่แบบคอยนึกถึงโตเกียวตลอดตั้งแต่อยู่ในรถแวนขนศพออกมาหรือแบบตอนที่เดินเข้าไปเออตอนที่เดินเข้าไปแล้วถึงตอนที่ลีโอเดินเข้าไปแล้วทุกคนแบบกอดอะไรเงี้ย อันนี้ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจทำหรือเปล่านะแต่เขาอาจจะตั้งใจทำแล้วเรารู้สึกก็ได้คือเรารู้สึกจริงๆว่าที่ถ่ายตรงนั้นตามลีโอเพราะรู้สึกว่า เออเนี่ยแผนเนี้ยที่ทำมาเพื่อช่วยลีโออ่ะมันแบบเออลีโอออกมาแล้วทุกคนรับอะไรเงี้ยว่าโหแบบอะไรเงี้ย ไม่รู้จะอินไปไหนแบบอินทุกอันเลยแล้วก็ตอนที่เดินออกมาจากโกดังเท่ๆอะไรเงี้ย หน้าที่ลอยมาคือโตเกียวมันเป็นอะไรที่เหมาะมากเพราะนางเป็นคนที่เท่ที่สุดในเรื่องนี้แล้วแต่แบบไม่มีตายแล้ว <sighs> ได้แต่คิดว่าแบบโอเคทุกคนรอดออกมาได้ทุกคนอะไรออกมาได้แต่แบบ มันก็ออกมาไม่ครบอะมันเหมือนมันตายเยอะกว่าคนที่ไปช่วยอะไรเงี้ยแต่ก็เออก็เข้าใจ professor เล่าเรื่องพ่อนี่คือแบบโคตรเศร้าเลยคือแบบ oh my god ฟิล์มแอบเสียดายนิดนึงคืออย่าง part แรกอะที่โตเกียวตายปุ๊บเนี่ยโอเคนาง badass มากที่แบบยิ้มแล้วก็แบบดึงสลักระเบิดแล้วก็การเดียก็มองเท่งไปแต่ว่ามันก็สะใจแหละแต่อีกในหนึ่งอะเรารู้สึกว่ามันก็หายไปเลยมันก็เหมือนโตเกียวอะได้เอาคืนในพวกนี้จริงๆความสะใจแต่ใจหนึ่งก็แอบรู้สึกว่าไอ้ตัวละครการเดียมันเป็นตัวที่ไม่น่าตายเว้ยมันแบบไม่ว่าเราจะเกลียดเกลียดมันมากเลยนะเกลียดมันแค่ไหนอะแต่มันก็น่าจะยังแบบโผล่มาอาจจะแบบมันควรได้รับการเจ็บใจโอเคมันอาจจะเจ็บใจที่เห็นหน้าโตเกียวตอนนั้นแล้วสุดท้ายตัวเองก็ตายแต่แบบเรารู้สึกว่ามันยังไม่สาแก่ใจเราอะแบบมันควรจะแบบ อะไรสักอย่างบาดเจ็บมากอะไรเงี้ยจนสุดท้ายต้องแบบออกไปแล้วสุดท้ายก็เห็นว่าโจรชนะหรือแบบอะไรแบบเนี้ยเข้าใจใช่ไหมเออประมาณนั้นเฮลซิงกิอะไรเงี้ยไม่ได้มีบทมากมายเอาจริงขนาดลีโอยังมีไม่เยอะเลยในภาคนี้อ่ะอาตูโร่อันนี้หายไปเลยหลังจากที่โดนยิงโดนอะไรออกไปเรียบร้อยก็หายไปเลยแอบแอบค่อนข้างเสียดายเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เอาจริงแช่งให้มันตายตั้งแต่แบบตั้งแต่ซีซั่นแรกแต่แบบนะพอมันไม่อยู่ก็แอบรู้สึกเสียดายน่าจะสุดท้ายแล้วที่จะพูดถึงจริงๆมันมีเยอะมากเลยแต่แต่อาจจะนึกไม่ออกเปิดท่ออะไรเงี้ยแล้วแบบส่งทองออกไปอ่ะคือค่อนข้างที่จะเป็นแบบมาตินมันชื่ออัลปาเลโมเข้าไปแบบไอ้นี่เครื่องแบบอะไรเงี้ยโอ้ยแบบแล้วพอได้แล้วแบบลองเบลาชาวอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ perfect แบบดีมากๆเขาทำให้เราผูกพันมากจริงๆแล้วก็พอไปดูพวกแบบที่เป็น documentary หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าโคตรประทับใจสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนตอนแรกจะถ่าย Eternal จริงๆแต่ว่าใช่ไหมเมื่อกี้พยายามจะถ่าย Eternal แล้วรู้สึกว่าไม่รู้จะพูดอะไรเลยแบบ ลืมหมดเลยว่าเรื่องเป็นยังไงเอออะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบ เออเลื่อนเลื่อนเลื่อน Eternal ออกไปก่อน <laughs> มั้ง นั่นแหละแล้วก็โอเคคลิปอื่นจะตามมาทีหลังนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยบ๊ายบาย
A few inches later.
อ้าวทุกคนนิดนึงเมื่อกี้ตอนแรกกำลังคิดว่าจะอัด Hawkeye เพิ่มแต่ว่า พอมาเห็นว่าคือตอนนี้มันถึง episode ที่ห้าแล้วใช่ไหมอ่ะแบบเมาส์แซมๆนิดนึงแล้วกันเอาเป็นว่าตอนแรกกับพิมจะทำเป็น Hawkeye ตั้งแต่โอเคแล้วอัพหนึ่งถึงห้าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเห็นว่าอ้าว Hawkeye มีหกตอนเองนี่หว่าตอนนั้นก็ตอนสุดท้ายถ้างั้นเดี๋ยวพิมทำทีเดียวเลยแล้วกันเอาเอาแบบเมาส์แบบนิดเดียวเลยนะคืออย่างตอนที่ห้าล่าสุดตัวเคสกับเยเลน่าดีมากโคตรดีแบบเออ spoil นะเคมีดีดีดีเลิศประเสริฐศรีชอบมากเยเลน่าโคตรเท่ชอบ character เคสมากๆ character นี้มากๆเป็นแบบ favorite ใหม่เอาจริงๆตอนหลังรู้สึกว่าชอบแต่ character ผู้หญิงในมาเวลเต็มไปหมดนะคะตอนสุดท้าย ตกใจเหมือนที่ทุกคนตกใจแต่ว่าฟิล์มอะส่วนตัวไม่ได้ดูเคยดูแบบแต่ยังไม่ถึงอะหมายถึงว่าไอตัว ยังไม่ได้ดูถึงเห็นตัวเนี้ยแต่แต่แต่เห็นเคยเคยเห็นรูปเคยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยอะไรเงี้ยแล้วพอไปหาดูก็เลยแบบเฮ้ยตกใจอะไรประมาณนี้กลายเป็นว่าตอนนั้นจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วแต่ค่อนข้างชอบเรื่องนี้ดึงดราม่าพอสมควรในตอนล่าสุดพูดสั้นๆแค่นี้ละกันแล้วเดี๋ยวค่อยไป อีกทีคลิปแยกแบบสรุปฮอก Hawkeye เลยแล้วกันนะ อาทิตย์หน้า หมายถึงว่าอาทิตย์หน้าจบ แต่คลิปมาเมื่อไหร่ไม่รู้ อันนี้ไว้ไว้ไปว่ากันทีหลัง โอเค บ๊ายบาย